สวัสดีค่ะ มาพบกับ Mika Tarot นะคะ การดูดวงนี้ไม่ได้เจาะจงตัวบุคคลนะคะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ขอให้รับแต่สิ่งดีๆไปนะคะ วันนี้เราจะมาดูดวงความรักนะคะ ของชาวธาตุดินนะคะ ชาวธาตุดินคือราศีพฤษภกันมังกรนะ เรามาดูกันว่าเกณฑ์ความรักความสัมพันธ์ของชาวธาตุดินในเดือนกรกฎาคม สองห้าหกห้า นี้นะคะ จะมีเกณฑ์เป็นอย่างไรนะ ไพ่ใบแรกนะคะ The Sun อ่าเหมือนมีเกณฑ์การเริ่มต้นใหม่นะ ความสัมพันธ์ที่เคยโกรธกันนะคะ กลับมาดีกันอีกครั้งหนึ่งนะในเดือนนี้นะ The Empress อืม ความรักความสมหวังกำลังมาเยือนคุณนะคะ ชาวธาตุดินนะ Judgment The Fool Queen of Cups The Hermit สองถ้วย อืม ไพ่ของชาวธาตุดินเป็นไพ่พลังงานบวกมากเลยนะคะ Nine of Swords เก้าเหรียญ และห้าเหรียญ อ่า มิกะชมอยู่แมบแมบ แล้วมันก็มีไพ่พลังงานเครียดเข้ามาปิดท้ายนะ อ่า โอเคค่ะ สำหรับชาวธาตุดินนะคะ เกณฑ์ความรักความสัมพันธ์ของคุณในเดือนกรกฎาคม สองห้าหกห้า นี้นะ ไพ่พลังงานของคุณคือ The Sun The Sun เข้ามามันเหมือนความรักสดใส ความรักที่มีความสุขลงตัวสมหวัง Happy Ending ดีนะคะ หรือก็ว่าในบางคนในบางคู่นะ มันเป็นความสัมพันธ์ที่เพิ่งเริ่มต้น เพิ่งเจอกันแล้วมีความถูกใจกัน มันเหมือนใครคนนี้เป็นคนที่แบบเจอปุ๊บปิ๊งปั๊บนะคะ เจอปุ๊บรักปั๊บ เจอปุ๊บ อ่า คุยปั๊บถูกใจนะคะ มันเหมือนกับว่าเขาทำให้คุณมีความสุข เขาเป็นคนที่ถูกใจคุณนะ หรือคุณก็เป็นคนที่ถูกใจเขานะคะ ต่างคนต่างมีใจที่ตรงกันนะ The Empress ความรักที่สมหวัง ความรักที่มีความโชคดีในความรัก มีความสุข มีความสมหวังนะ เกิดขึ้นกับคู่ของคุณนะคะ อีกครั้งหนึ่งนะ อ่า ใครที่โกรธกันนะคะ อย่างที่ Mika บอกไปตั้งแต่ต้นนะ มีแนวโน้มนะคะ ที่จะกลับมาดีกัน ทำให้ความสัมพันธ์มัน อ่า ดีขึ้น มีความสุขขึ้น มีความสมหวังนะ เป็นไพ่พลังงานบวกนะคะ The Empress นะ Judgment อ่า คุณเริ่ม ที่จะตัดสินใจอะไรบางอย่างที่ทำให้ความรักความสัมพันธ์มันชัดเจน มันเหมือนมีการพูดคุยกันตกลงกันที่จะเป็นแฟนที่จะคบกันอย่างถาวรนะ ที่จะคบกันอย่างแบบ เอ่อ แน่นอนนะคะว่าตกลงกันแล้วว่าคุณกับเขาจะคบกันอย่างเปิดเผยนะ The Fool มันเป็นช่วงที่ตัวคุณเอง คุณเองคิดว่าตัวคุณเองอ่ะ มันเหมือนว่าอยู่ได้แล้วก็มีความสุขนะ เหมือนกับว่าถ้าใครคนนี้ไม่ เอ่อ ตอบ ไม่ตอบโจทย์คุณ หรือว่ามันความรักความสัมพันธ์มันไม่โอเค คุณก็พร้อมที่จะอยู่คนเดียว คุณก็พร้อมที่จะเดินหน้า เอ่อ ค้นหาความรักต่อไปนะ มันเหมือนเป็นช่วงเวลาที่คุณรู้สึก ไม่กลัวอะไรแล้วนะคะ ไม่กลัวถึงความผิดหวัง ไม่ต้องกลัวว่าจะเกิดความผิดหวังขึ้นหรืออะไรขึ้นนะ คุณพร้อมที่จะ ยอมรับผลของความรักครั้งนี้ ความสัมพันธ์ครั้งนี้นะ Queen of Cup อืม ในบางครั้งในบางทีนะ คุณก็กลับมาทบทวนตัวเองนะคะ ว่าคนคนนี้เป็นคนที่ใช่สำหรับคุณจริงๆไหมนะ เขาเป็นคนที่ใช่สำหรับคุณหรือเปล่า มันเหมือนกับว่าตอนพบกันตอนแรกคุณก็รู้สึกดี คุณก็รู้สึกแฮปปี้ รู้สึกว่าเขาเป็นคนที่ถูกใจคุณ แต่พอมันเหมือนเวลาผ่านมาสักพักหนึ่งสักช่วงหนึ่งได้คุยกันมาสักพักหนึ่งนะ คุณก็เริ่มกลับมาทบทวนความสัมพันธ์ เริ่มกลับมาทบทวนนะคะ ว่าเขาคนนี้เป็นคนที่ใช่สำหรับคุณจริงๆไหมนะ หรือว่าจะเป็นคนที่คุณสามารถคบได้ไปยาวๆ คบอย่างเป็น เอ่อ จะเปิดเผยสถานะที่เป็นแฟนได้อย่าง จริงๆไหมนะ หรือว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ รู้สึกว่าจะจริงจังต่อกันจริงๆไหมนะ เหมือนคุณกลับมาทบทวนดูตัวเองและก็คู่ของคุณอยู่นะคะ The Hermit เข้ามานะ ใครคนนี้นะคะ เขาเป็นคนที่ไม่ค่อยแสดงความรู้สึกออกมานะ ไม่ค่อยแสดงความรัก ไม่ค่อยแสดงความรักความห่วงใยนะ แต่เขามีความมั่นคงให้กับคุณนะ เขามี เขาเหมือนกับว่าเป็นเหมือนคู่คิด เป็นเหมือนคนที่คอยให้คำปรึกษาคุณได้ตลอดเวลานะคะ คนคนนี้นะ ความรักแนวโน้มความสัมพันธ์เป็นการคบกันแบบ เอ่อ ดูเหมือนจะเป็นผู้ใหญ่ขึ้นโตขึ้นนะ เขาคนนี้เป็นคนที่ค่อนข้างจะจริงจังกับความสัมพันธ์นะคะ เพียงแต่ว่าเขาเป็นคนที่ไม่ค่อยแสดงออกเรื่องด้านความรักนะ อ่า มันก็เลยจะทำให้ความรักความสัมพันธ์ค่อนข้างจะใช้เวลาในการที่จะ อ่า ปรับจูนปรับทัศนคติอะไรเข้าหากันนะ ต้องใช้เวลาสักนิดนึงนะกับคนคนนี้นะคะ สองถ้วยเข้ามา ยังไงแล้วเขาเป็นคนที่ถูกใจคุณ คุณเป็นคนที่ถูกใจเขานะ ความรักมันเหมือนกับมีความสุข แล้วก็เป็นคนที่ถูกใจพบกันด้วยความ เอ่อ เสน่หาเหมือนเจอกันแล้วมันรู้สึกปิ๊งรู้สึกถูกใจตั้งแต่แรกเจออย่างที่ Mika บอกไปตอนต้นนะคะ เก้าดาบ เก้าดาบเข้ามานะ ไม่ว่าอย่างไรแล้วนะ ความเครียดความกังวลนะมันเกิดขึ้นกับคุณกับตัวคุณ มันอาจจะเกิดจาก อ่า สิ่งแวดล้อมรอบตัวคุณ หรือว่าสภาพแวดล้อมรอบตัวคุณนะ หรือว่าเกิดจาก อ่า ครอบครัวฝั่งคุณฝั่งเขาที่มันทำให้เกิดความตึงเครียด มันเหมือนว่าคุณกำลังรอ เอ่อ จะให้สถานการณ์ความรักมันคลี่คลายนะคะ มันเหมือนมีปัญหากันอะไรบางอย่างนะ ที่มันทำให้คุณรู้สึกเครียด รู้สึกเป็นกังวลนะ ในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ ซึ่งตัวคุณเองก็ยังคิดไม่ได้ยังหาทางออกไม่ได้นะ แต่ก็ไม่สามารถที่จะปล่อยมือจากเขาได้นะคะ เก้าเหรียญเข้ามานะ เข้ามาตอกย้ำว่าความรักความสัมพันธ์ในช่วงเดือนนี้นะคะ มันอาจจะไม่มีเวลาให้กันนะ ขาดการดูแลเอาใจใส่ซึ่งกันและกันนะคะ ทำให้ความรักไม่หวานไม่โรแมนติกนะ แต่ยังไงแล้วคุณและเขาก็ยังมีใจให้กันอยู่นะคะ ห้าเหรียญ ห้าเหรียญยิ่งเข้ามาตอกย้ำนะว่าความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้เป็นช่วงที่ไม่มีเวลาให้กัน คู่ของคุณนะคะ ไม่มีเวลาให้กับคุณนะ ทำให้คุณรู้สึกเหงา รู้สึกนอย เอ่อ ความสัมพันธ์ไม่โรแมนติกนะในช่วงเดือนนี้นะคะ มันเหมือนกับว่า คุณรู้สึกว่าความรักทำไมมันไม่เหมือนคู่อื่นเขา ทำไมไม่ไม่ happy ending เหมือนคู่อื่นเขานะ แต่มันเกิดจากสถานการณ์ เอ่อ การด้วยการงานที่มันตึงเครียดในตอนนี้นะคะ ทำให้ไม่มีเวลาเจอกัน ไม่มีเวลาที่จะ อ่า ดูแลเอาใจใส่กันนะ มันก็เลยทำให้คุณรู้สึกเหงาเหงา รู้สึกน้อย รู้สึกเบื่อ รู้สึกเซ็งนะ ในช่วงเดือนนี้นะคะ อ่า โอเคค่ะ เดี๋ยว Mika จะขอเปิดไพ่ให้ต่อนะว่า ไอ้ความรู้สึกน้อย รู้สึกเหงา รู้สึกไม่มีเวลาให้กันเนี่ย อ่า มันจะมีแนวโน้มเป็นอย่างไรนะ แนวโน้มความสัมพันธ์คู่ของคุณจะ มีเกณฑ์ที่ดีขึ้นไหมนะคะ อ่า มาแล้วหนึ่งใบ มาก่อนเลย สามถ้วย อืม มีเกณฑ์ที่ดีเลยทีเดียวนะคะ มันเหมือนได้กลับมาพูดคุยกัน ได้กลับมาสานความสัมพันธ์กันใหม่นะ มันเหมือนกับว่ามีเวลาที่จะกลับมาเคลียร์ใจกันดูแลเอาใจใส่กันนะคะ สิบไม้ อ่า คุณยังคงทำทุกวิถีทางทำทุกอย่างนะ เพื่อจะรักษาความสัมพันธ์นี้ไว้นะคะ ไม่ว่าจะเหน็ดเหนื่อยแค่ไหนจะต้องรอนานแค่ไหนคุณรอได้นะ คุณสู้ คุณสู้ไม่ถอยนะคะ ยังไงแล้วเขายังเป็นคนที่ถูกใจคุณยังเป็นคนที่ใช่สำหรับคุณอยู่นะ สี่ถ้วย ไม่ว่าใครจะเข้ามาในตอนนี้คุณไม่ได้สนใจความรักใหม่เลยนะ คุณต้องการรอเขาเพียงผู้เดียวแล้วเหมือนกับว่า ยังไงแล้วก็ยังจะรอให้เขาเข้ามาดูแลคุณ รอให้เขาเข้ามาเติมเต็ม ความรักความเข้าใจให้กับคุณนะ อ่า ยังไงแล้ว คุณไม่มีทางที่จะไปเริ่มต้นใหม่ได้แน่นอนนะคะ ยังไงแล้วเขาเป็นคนที่ใช่สำหรับคุณในตอนนี้นะคะ คุณยังรอความรักความสัมพันธ์ ยังรอความ เอ่อ การดูแลเอาใจใส่จากเขาอยู่นะ ยังไงแล้วนะคะ เกณฑ์ความรักความสัมพันธ์ของชาวธาตุดินนะ ยังไงแล้วคุณมีพลังงานบวกไพ่พลังงานบวกอยู่เยอะเลยนะ แต่พอดีว่ามันพลังงานเครียดที่มันเกิดจาก เอ่อ การไม่มีเวลาให้กันเนื่องจากการติดงาน เนื่องจากงานยุ่งนะ มันก็เลยทำให้คุณรู้สึกน้อยใจ รู้สึกนอย รู้สึกว่าเขาไม่ดูแลเอาใจใส่คุณเท่าที่ควรนะ ยังไงแล้วมันจะ ค่อยๆคลี่คลายไปในสู่ทิศทางที่ดีนะคะ เพราะว่ามีสามถ้วยเข้ามาแล้วนะ ยังไงแล้วตัวคุณเองยังรอได้ ยังไงแล้วตัวคุณเองยังไม่สามารถที่จะตัดขาดความสัมพันธ์ครั้งนี้นะ เพราะว่ายังมีใจให้กับเขานะคะ ค่ะ ยังไง Mika ก็ขอให้ชาวธาตุดินโชคดีในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ แล้วกลับมาพบกับ Mika Tarot ได้ใหม่นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ